มาที่ เรื่องของยาเออยาเสพติดเนี่ยนะฮะยาบ้าท่านผู้ชมคือถกเถียงกันมานานจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าคิดจำนวนเนี่ยนะเอาเท่าไหร่เป็นผู้ค้าเอาเท่าไหร่เป็นผู้เสพเขาก็เสนอว่าไอ้หลอดนึงเนี่ยนะโอ้ถ้าเป็นรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยเดี๋ยวคำนวณให้เลยทำไมต้องเป็นสิบเม็ดโอ้มีข้อมูลเป็นตัวเลขมาเนี่ยนะครับทีนี้เขาทำไมถึงต้องตัวเลขนี้ท่านผู้ชมครับสาธารณสุขกำลังชงบอกว่าถ้าครอบครองยาบ้าไม่เกินสิบเม็ดถือเป็นผู้เสพคือผู้เสพก็ต้องอะไรต้องไปรักษาไงแต่ถ้าเป็นผู้ค้าก็คือจับติดคุกมันจะต่างกันนี่แหละครับล่าสุดนะครับข้อมูลนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขคุณหมอชลน่านศรีแก้วก็บอกว่าการประชุมฮะวาระบำบัดรักษาผู้ติดยา จะเร่งรัดนะครับเรื่องยาเสพติดเนี่ยจะทำให้แล้วเสร็จในร้อยวันกิจกรรมก็จะมีมินิธัญรักษ์ครอบคลุมเป็นสถานบำบัดรักษาผู้ติดยามีหอผู้ป่วยจิตเวชแล้วก็เสพยาเสพติดเนี่ยนะครับทุกจังหวัดมีกลุ่มงานด้านจิตเวชแล้วก็ยาเสพติดทุกอำเภอแล้วคุณหมอก็บอกว่าการนิยามกฎหมายผู้เสพคือผู้ป่วย คาดว่ามีโอ้ท่านผู้ชม หนึ่งล้านห้าแสนคนฮะคือผู้ใช้ผู้เสพที่ไม่มีอาการโหที่บ้านเราเสพยากันเยอะขนาดนี้เลยแหละฮะคือบางทีใช้เป็นบางครั้งบางคราวผู้เสพเนี่ยคือคนต้องใช้ยามากขึ้นคนที่ติดและติดยาชัดเจนก็จะมีการบำบัดแบ่งกลุ่มใช้ชุมชนเนี่ยนะครับตอนนี้ให้ทีมกฎหมายกำลังดูก่อนว่าใครที่ครอบครองยาต่ำกว่าสิบเม็ดเป็นผู้เสพมากกว่าสิบเม็ดเป็นผู้ค้าเดี๋ยวไปคุยกับทางปปสด้วยคือการรักษาหลายคนก็บอกก็ดีฮะผมว่าติดยากันเยอะมากเลยแต่พอบอกสิบเม็ดมันก็เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้วครับท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะพอมีประเด็นเรื่องของจะชงยาบ้าสิบเม็ดเป็นแค่ผู้เสพไม่ต้องติดคุกใช่ไหมคะล่าสุดเมื่อเช้านี้นักข่าวก็ไปเจอเป็นอดีตไปละ
ฮะ
อดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลตอนนี้นั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยใช่ไหมคะนักข่าวก็ไปถามเลยเป็นยังไงบ้างประเด็นที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาเตรียมจะชงถือครองยาบ้าสิบเม็ดเป็นผู้เสพคุณอนุทินบอกส่วนตัวไม่ขอวิจารณ์ได้ไหมอ่ะเพราะว่าอยู่ในครม.เดียวกันแล้วตอนนี้ก็ถือว่าพ้นจากหน้าที่เจ้ากระทรวงสาธารณสุขแล้วนะคะแต่สมัยที่นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีอยู่เนี่ยนะกำหนดให้มีการครอบครองสองเม็ดถือเป็นผู้เสพ นักข่าวก็ถามอีกว่าเมื่อมีการกำหนดใหม่ถือเป็นนโยบายของรัฐมนตรีคนใหม่มหาดไทยล่ะจะว่ายังไงมหาดไทยบอกว่าก็มีหน้าที่ในการคอยกำกับดูแลคอยควบคุมใครขนยาบ้าใครขนยาเสพติดทราบข่าวเมื่อไหร่ก็ต้องเดินหน้าในการปราบปรามคงจะไม่สามารถไปก้าวก่ายได้นะคะ นักข่าวถามอีกหนักใจไหม หนักใจในการทำงานหรือไม่ในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่นะคะ คุณอนุทินบอกว่าหน้าที่ครับหน้าที่ฉะนั้นเนี่ยไม่หนักใจอะไรไม่หนักใจในการทำงานเพราะมันคือหน้าที่เพราะหากหนักใจเนี่ยทำหน้าที่ก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้
ฮะ
บอกแบบนี้
ครับ